ติวอุ๊ย
โอ้
ข้าวเกรียบทอด
โอ
แต่มัน้คือข้าวเกรียบทอดของ
ยี่
เกาหลี
เกาหลี
มาดูกันว่าจะใหญ่กว่าหน้าไหมครับ
วอไปก่อนเลยโห
What?
อุ้ย โอ้โห ใหญ่มาก แล้วก็สูงมาก เยอะมาก อ่ะ ลองชิมเลย
อืม อืม
เป็นยังไง
อืม รสชาติเหมือนข้าวเกรียบเลยครับ คล้ายๆข้าวเกรียบปกติครับ
เนี่ย
แต่เหนียวกว่า มีความเหนียวกว่า
อร่อยเกินปุยมุย
อ่ะ เราลองราดด้วยนมข้นดูสิ
อืมทีนี้เราก็จะบีบให้ปูนะครับ
นิดเดียวก็พอแค่ชิมชิม ทำไมลักกี้มันมีส่วนร่วมทุกคลิปเลย
แช่ชิมชิมจิบจิบ
อืม
ดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหม
หวานหวานเหนียวเหนียวกรอบกรอบ
ลองทาช็อกโกแลตให้พี่ทาให้น้อยๆ ริมๆก็พอเดี๋ยวมีไฮไลท์
เดี๋ยวมีไฮไลท์
กินกันเลย
อืม ชอบนมข้นใส่นมข้นกับกับอันอันเนี้ย
ชอบทั้งคู่
ผมคิดว่ามันมันก็ไม่เข้ากันนะครับ
ไม่เข้ากันเหรอ
กินด้วยกันไม่ได้
งั้นเดี๋ยวเราจะไปลองไฮไลท์เด็ด อันนี้น่าจะทำให้เข้ากัน ต่อไปก็คือ
ชี
ชีส
มาลองจิ้มกัน
โอ้ย
อ้าว อาโป จิ้มเยอะๆ ข้าวเกรียบทอดเกาหลีกับช
อืมี
ส
อืม
อร่อยเหรอ
เค็มๆครับ
เค็มๆเข้ากันไหมเข้ากันไหม
เข้ากันครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปกินข้าวเกรียบเกาหลีครับ
อืม
จิ้มก็อร่อยกินเปล่าก็อร่อยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่อง อัยย์อาโป สตอรี่ กดไลค์กดกระดิ่งติ้งติ้งสวัสดีครับ
นะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย